สวัสดีครับช่างอ้อยครับ
อืม อืมได้เลยครับอืม
ช่างอ้อนที่ตัดผมแล้วก็ตัดไปร้องเพลงไปนะครับวันนี้ผมจะมาตัดผมก็ช่างอ้อนแล้ว
ตัดไปร้องเพลงไป แต่กินข้าวร้องไม่ได้อืม
ช่างอ้อนบอกให้ผมกลับกลับไปบ้านก่อนผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องให้ผมกลับไปบ้านก่อน
ข้าวกิน ไม่เข้าใจ กินข้าวกับใบไม้เขียวๆกินง่าย
อ๋อตอนนี้รู้แล้วว่า รอให้กินข้าวก่อน
เออข้าวก็กินง่ายอืม
อ่ากินง่ายง่ายจริงๆแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะอิ่มนะครับผมดูชามที่ช่างอ้อนกินแล้วโอ้โห
เออ อืม
ผมจะรอไหวไหมเนี่ย
ไหวต้องไหวเพราะว่าเวลากินร้องเพลงไม่ได้
จะรอไหวไหมครับ อ๋ออ๋อใช่มีเวลาเดียวที่ร้องเพลงไม่ได้
เรากินข้าวก็ไม่เหมือนเขากินข้าวขี้งัวขี้ไก่ขี้เป็ดกินได้หมดแต่ขอให้อย่าให้มีสารพิษตกค้าง
ครับ อ๋อถ้ากินผักก็จะต้องกินผักที่ไม่มีสารพิษใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนั้นก็ไปเอาที่ขุนโชติดงใหญ่สิครับ
ครับได้เลยครับ
ขุนโชติดงใหญ่เนาะ
มีมีมีลุงของลุงโชติก็เอามาให้ส่งเรื่อยให้อยู่ด้านหลังนะครับ
อ๋ออยู่ด้านหลังใช่ไหมครับผม
อ่าถ้าหันหน้าไปก็จะพอดี
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋อได้กินตรงนี้
กินง่ายนี่
นี่แหละครับวิถีของชาวบ้านมหานครดงใหญ่ครับช่างอ้อนมหานครดงใหญ่
อันนี้เขา อันนี้เขาเรียกว่าแกงขี้เหล็กใส่กับปลาย่าง
อ๋อ อ๋อทำไมเขาเรียกแกงขี้เหล็กเออทำไมเขาเรียกว่าขี้เหล็กครับผมอยากรู้คำนี้ขี้เหล็กอ่ะ
เหตุผล เหตุผลเหตุผลเพราะว่าสารอาหารมีห้าอย่างมีธาตุเหล็กแกงขี้เหล็กมาจากใบขี้เหล็ก
อ๋อผมคิด
แกงใส่ปลาย่าง
ไม่ถ้าผมทีแรกผมได้ยินคำว่าขี้เหล็กเนี่ยผมคิดว่าช่างเหล็กเขาไปทำอยู่
อืม ไม่ใช่
เสร็จแล้วก็มันเหลือขี้ของเหล็กไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แล้วก็เอาไปไปถมอยู่ที่ต้นของมัน
ไม่ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นขี้เหล็ก
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เหตุผลเหตุผลคือ
อ๋อ
แกงขี้เหล็กหมายความว่าเป็นต้นขี้เหล็กมีทั้งใบทั้งรากทั้งดอกนี่เขาเอาใบมันมาต้มให้เปื่อย
อ๋อ อ๋อครับ
เสร็จแล้ว พอเอาใบมันมาแกงใส่กับพริกเครื่องเทศ พริกพริกเครื่องเทศก็เอาปลาย่างมาใส่แล้วใส่กะทินิดหน่อยมันจะอร่อยที่สุดเลยดูนะครับอ้าว
ที่สุดในโลกนะครับโอ้โหจัดไปครับผมวันนี้มาดูช่างอ้อนกินข้าวนะครับไม่ว่ากันนะครับบาปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไม่ว่ากัน บาปไม่เป็นไรเพราะว่ากิน
มาทำร้ายคนที่กินข้าวนะครับ
เพื่อเพื่อดำรงชีวิตนะครับเพื่อดำรงชีวิตความอยู่รอด
จะอร่อย อ่ากินเพื่ออยู่นะครับ
กินเพื่ออยู่
ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะครับผม
ถูกต้อง อืม
ถ้าไม่มีอะไรเราก็ไม่กิน
ใช่ถูกต้อง
ถ้ามีเราก็กิน
ครับวันหนึ่งกินเวลาเดียวดูนะครับ
แต่ถ้าไม่มีเราก็หากิน
ครับอันที่สองคือหลังจากกินแกงขี้เหล็กก็มีกล้วยอัตโนมัติ
เราก็ไปหา อ๋อ
อยู่ที่วัดบ้านดงใหญ่เยอะแยะที่ที่สระ
อ๋อ อ๋อที่สระโบสถ์ใช่ไหมอ๋อ
น้ำบ้านดง ครับ เขาปลูกเอาไว้
อ๋ออ๋ออ๋อไปขอเข้ามาใช่ไหมครับ
โดยอาจารย์จำหลัด
พระอาจารย์จำหลัดนะครับผม
อัฏฐกามโมเป็นผู้ปลูกและก็ดำรงพัฒนาการสระมาให้
อ๋อ ครับ สวยสวยงามครับ
มีผลไม้กินทุกชนิด
แล้วก็ ที่โบสถ์ของวัดบ้านดงใหญ่สวยงามมากครับผมไปถ่ายรูปมาแล้วครับเมื่อวานนี้ครับผมไปถ่ายรูปอ๋อหอระฆังหอระฆังนะครับ
อืม ครับ คือหอระฆัง หอระฆังหอระฆัง
หอระฆังที่สวยงามติดอันดับต้นๆอันดับต้นๆของประเทศละครับผม
สวย สวยไม่พอท่านยัง ปลูกกล้วยให้ญาติโยมกินอีกอืม
อ๋อครับดี ท่านท่านได้พัฒนา
อืม
เป็นเป็นพุทธศิลป์
พุทธศิลป์เป็น
มีความสวยงาม
ดีก็
แล้วก็ คนที่เข้าไปทำบุญก็จะได้ไปแวะชมจิตใจก็จะ สบาย
ถูกต้องครับ
อ่าสบายแล้วก็จะกึ่งการท่องเที่ยวหรืออะไร
ทีนี้ ทีนี้ก็แปลกจากพระในเมืองตรงที่พุทธพาณิชย์ พุทธพาณิชย์ต่างกับ
อืม
พุทธบริโภค อันนี้เขาเรียกว่าทำอาหารเพื่อให้ญาติโยมไม่อดไม่อยากและมีความเจริญมีหอระฆังวัดดงวัดดงใหญ่เป็นหอระฆังที่ดีที่สุด
ครับ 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 ครับผม
สามารถมีอาหารการกินไม่ต้องซื้อเศรษฐกิจของ
อืมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตรงนี้
ในเมือง ครับเศรษฐกิจพอเพียงตามอย่าง
เศรษฐกิจพอตามอย่างพ่อหลวงนะครับพ่อหลวง
พ่อหลวงของพระปรมินทร์นี่แหละ
ครับผมตามอย่างพ่อหลวงนะครับสวยงามดีมากเลยครับอย่างนี้เป็นวิถีบ้านๆการกินก็ง่ายนะครับ
อืม อืมพ่อหลวงของเรา ครับ การกินก็ง่ายๆ อ่า
แล้วมื้อหนึ่งนี้ตกเท่าไหร่ครับของช่างอ้อนนี่เท่าไหร่ครับในมื้อหนึ่งที่
ประมาณสิบห้าบาท
สิบห้าบาทไปซื้อมาจากไหนครับ
เหลือจากพระท่านฉันแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อประเมินแล้วประมาณสิบห้าบาทอ๋อ
ประเมินแล้วประมาณสิบห้าบาท
อย่างนั้นช่างอ้อนก็จะต้องไปเตรียมที่แอบอยู่ข้างวัดนะครับผมใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
แอบนะครับผม
เพราะมีวันหนึ่งว่าถ้าผู้ใดเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาจะเข้าไปอยู่ในกำแพงวัดโดยนิดเดียวเท่านั้นเอง
เออ อืม อืม เอาก็แค่นิดเดียวเนาะ
แค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับ
มนุษย์คนเราอ่ะ
ครับเกิด
เกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครรู้หรอกครับไม่มีใครรู้หรอกเราทุกคนใช่เป็นของธรรมดาอย่างนั้นอย่างนั้นก็ขอให้ทุกคนละโลภโกรธหลงละได้สามอย่าง
เป็นของธรรมดา เป็นของธรรมดา แต่เมื่อ อ้าว
อ่าครับก็จะ สำเร็จ
สำเร็จพระอรหันต์
อรหันต์สำเร็จถึงนิพพานนะครับผมทำให้ได้นะครับเพื่อนๆทุกคน
ได้เลย
ทำให้ได้นะครับขอบคุณมากครับช่างอ้อนครับสุดยอดมากครับ
อันนี้เป็น